ำหรับผลิตภัณฑ์ Fitt meal นะครับมีกี่รสชาติแล้วก็มีขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับผมจะมาบอกให้ฟังนะในคลิปนี้นะครับ Fitt meal นะครับตอนนี้ออกมาทั้งหมด สอง แบบนะครับแบบแรกเป็นแบบ ห้า ซองนะครับซึ่งจะเป็นกล่องเล็กนะครับแบบนี้จะเป็นแบบรวมรสเลยนะครับซึ่งจะมีครบทุกรสชาติเลยนะฮะตั้งแต่กาแฟนะครับมีกล้วยนะครับมีชานะครับแล้วก็มีสตรอเบอรี่กับโกโก้นั่นเองนะครับตัวกล่องเล็กนะครับจะอยู่ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นแบบที่บรรจุ สิบสี่ ซองนะครับซึ่งอันนี้จะแยกเป็นขนาดต่างๆนะครับอย่างเช่นรสกล้วยนะครับทั้งหมด สิบสี่ ซองนะครับก็จะเป็นรสกล้วยอย่างเดียวเลยนะครับอันนี้รสสตรอเบอรี่นะครับ ก็อันนี้จะเป็นรสชานะครับจะเป็นกล่องสีส้มนะฮะ และอันนี้จะเป็นรสกาแฟนะครับผมและนี่ก็จะเป็นรสโกโก้นะครับซึ่งคนไหนที่ชอบรสชาติแบบไหนนะครับแนวไหนเนี่ยก็สามารถจัดแนวนั้นไปทานได้เลยนะครับสำหรับคนไหนที่สั่งไปแบบกล่องใหญ่ไปเนี่ยก็สามารถกินได้ทั้งหมด สิบสี่ มื้อเลยนะครับส่วนคนไหนที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับแนะนำให้เอากล่องเล็กไปก่อนนะครับตอนนี้กล่องใหญ่นะครับจากราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับถ้าสั่งกับทางร้านนะครับจะเหลืออยู่ที่กล่องละ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทนะครับหรือเฉลี่ยประมาณซองละ เก้าสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ